สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Body Pay นะครับ เป็นเกมที่โคตรจะทำให้คาวบอยรู้สึกแบบตั้งชูชันเอ้ยไม่ใช่รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับเกมนี้ทุกคนนะคาวบอยก็เลยเอาวะลองเล่นดู ปรากฏว่าเฮ้ยมันแซ่บว่ะ งานภาพมันน่ารักมันเบิ่มมันคือลือไม่พอฉากเสียวต่างๆนะทุกคนนะโอ้โหโคตรจะคือลือมากๆครับ ผมก็เลยอ่าเอางี้ละกันสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเกมนี้ฮะไม่มีสูตรให้นะเกมขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าเกมมันไม่รู้จะสูตรยังไงนะครับเกมนี้ครับเนื้อเรื่องประมาณว่าในโลกอนาคตที่อัตราการเกิดน้อยลง แต่ว่าอัตราคนเป็นหนี้เนี่ยสูงขึ้น ทีนี้รัฐบาลนะครับเขาก็เลยออกแบบระบบขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้ในการกระตุ้นให้คนเนี่ยมีลูกมากยิ่งขึ้น แล้วก็อัตราการเป็นหนี้น้อยลง นั่นก็คือการใช้ร่างกายแทนเงินนั่นเองครับคุณสามารถที่จะเอาร่างกายเข้าไปแลกกับสิ่งของต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังอยากได้ พี เอส ห้า มาเล่น แต่คุณไม่มีตังค์คุณทำยังไง คุณเอาตูดไปขายพอคุณโดนเขาตอกตูดคุณเนี่ยคุณก็จะได้ พี เอส ห้า เป็นของตัวเองอ้าวโหสุดยอดเลยนะครับพระเจ้าช่วย ซึ่งเราก็จะได้รับบทเป็นหนุ่มแคชเชียร์ครับที่ต้องมาเจอเหล่าบรรดาลูกค้าสุดแซ่บทั้งหลายที่จะคอยเข้ามากระตุกหัวใจของเรา เอาได้ผมจะรีวิว gameplay ให้ทุกท่านดูไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเลือกสักคน ทุกคนชอบคนไหนอะนะคุณชอบแบบไหน คุณชอบแบบสาวใจดีอ่อนโยน สายสุดเลย ทรงมิลทรงมัมเบิ่มเบิ่มคือลือนะครับชอบน่ารักไหมชอบน่ารักคนที่สองเลยครับโอ้โห คนนี้น่ารักมากเลย ชอบสาวแก้วสาวแบบดุดุแซ่บๆคนที่สามครับหรือชอบแบบสาวนิ่งๆเท่ๆเป็นนางฟ้าในออฟฟิศคนที่สี่ครับฮะคุณชอบแบบไหนล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอแบบแกวเบิ่มๆแล้วกันผมชอบสาวแกวเดี๋ยวจะยกตัวอย่างสักด่านหนึ่งเอาแบบไม่ยากมากนะฮะจะได้อ่าอธิบายไปด้วยนะครับซึ่งเกมนี้เล่นไม่ยากครับทุกคนนะให้เรากดปุ่มตามของที่มันเลื่อนเข้าหาเรานะครับอย่างอาถุงถุงเลเนี่ยนะให้กดตัว
あらあら。
คิว อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยง่ายๆอย่างนี้เลยส่วนเบียร์นะครับเบียร์กระป๋องเนี่ยให้กดตัว ดับเบิลยู อ่าทีนี้ให้เรากดสลับกันไปให้มันถูกต้องนะครับยิ่งกดได้เยอะขึ้นเราก็จะมีโอกาสที่จะได้อีเวนต์พิเศษนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยมันจะมีอีเวนต์มากมายครับแต่แรกๆก็จะมีอีเวนต์เนี้ยนะอีเวนต์ที่ว่าทุกอย่างกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับซึ่งเป็นตัวที่ช่วย boost ให้เราทำโควต้าได้ดีสุดนะครับมาถึงโควต้าฮะคือวิธีการเล่นเนี่ยไม่ใช่ให้เรากดอย่างเดียวนะคือเราต้องกดแล้วให้เงินเนี่ยมันขึ้นไปถึงโควต้าของด่านนั้นๆได้นะครับอย่างด่านแรกเนี่ยเรามาเช็คโควต้ากันครับปึ๊บด่านที่สองเนาะโควต้าอยู่ที่ หมื่นสามพัน ครับทุกคนอ่าเราก็ต้องกดให้มันครบ หมื่นสามพัน ถ้าไม่ครบล่ะเกิดอะไรขึ้น fail นะครับผมอ่ะประมาณนี้พอครบโควต้าแล้วคุณก็ชิลเลยนั่งชิลเลยอาจจะกินน้ำเก๊กฮวยรอก็ได้นะครับทำอะไรก็ได้นี่ฮะคือ gameplay แต่หลังๆมันจะยากกว่านี้หน่อยตรงที่ว่าปุ่มมันจะมีให้กดเยอะนะครับแอบน่าผิดหวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือฉากนะครับทุกคนกว่าที่เราจะเข้าสู่ฉากเสียวได้เนี่ยคุณต้องเล่นแบบเล่นจนหายเงียบอ่ะคิดนานมากกว่าจะได้แต่ละฉาก นะครับยิ่งด่านหลังๆนี่กูส้นตีนจัดนะครับสี่ปุ่ม แล้วคุณคิดดูสิกว่าผมจะเคลียร์ทุกตัวโอ้พระเจ้าช่วยเอาเป็นว่าครับสำหรับเกมนี้ฮะบอกเลยว่าแซบมันสุดเบิ้มใครที่สนใจเข้าไปลองเล่นดูแล้วกันฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้เข้าบอยขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ